เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก
ค่ะท่านผู้ชมคะกลับเข้ามาในช่วงนี้นะคะกับกรณีของประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งหนึ่งสองไม่เฉพาะแค่นะคะทำให้เกิดแรงกระเพื่อมระหว่างทางกลุ่มนิติราษฎร์นปชแล้วก็พรรคเพื่อไทยเท่านั้นนะคะแต่เป็นเพราะสถานการณ์ล่าสุดนะคะก็มีการระบุแล้วค่ะว่ากลุ่มคนเสื้อแดงด้วยกันเองค่ะก็เริ่มที่จะปรากฏให้เห็นถึงความแตกร้าวอันเนื่องมาจากความไม่ลงตัวค่ะ
ผมนิติราษฎร์ยืนที่นิติราษฎร์เพื่อไทยยืนที่พรรคเพื่อไทย จุดยืนชัดเจนนะครับ เพราะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะแม้ว่าไม่มีใจเหี้ยมอำมหิตเท่ากับรัฐบาลชุดที่แล้ว แต่ว่าเรื่องนี้ไม่มีอะไรสลับซับซ้อน
ตอนนี้กลุ่มนิติราษฎร์ควรที่จะทำอะไรได้ดีที่สุดอะคะกับประชาชนหรือว่ากับคนทั่วไป
ผมผมว่าข้อเสนอของเขาเนี่ยสังคมเนี่ยต้องอ่าน นะครับแต่ว่าในทางความจริงต้องยอมรับว่าถูกบิดเบือน ก็ขนาดเอาฟิล์มยังแต่งหน้าได้นะครับนักศึกษาแสดงละครยังไปแต่งหน้าเหมือนองค์รัชทายาทและปลุกให้คนฆ่ากันได้ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับประวัติศาสตร์มันถอยย้อนไปที่ธรรมศาสตร์ หก ตุลาคมเหตุการณ์ หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบเก้า เกิดที่ธรรมศาสตร์เวลานี้อาจารย์สมคิดเลิศไพฑูรย์ ในฐานะนักวิชาการอธิการบดีธรรมศาสตร์จะต้องทำความจริงให้ปรากฏนะ ที่ผ่านมาลูกศิษย์ถูกฆ่าตายด้วยความไม่จริงนะ นะครับเพราะฉะนั้น ตั้งแต่ผู้ประสาทการธรรมศาสตร์อาจารย์ปรีดีมายังอาจารย์ป่วยนายสัญญาธรรมศักดิ์แต่ละคนเขาเป็นคนดีและทำความจริงให้ปรากฏกับสังคมทั้งสิ้น
ว่าภาพเหตุการณ์มันเป็นกลับไปที่เหตุการณ์วันที่หกตุลามีพยานผู้ใหญ่
เพราะฉะนั้นธรรมศาสตร์ต้องรีบพูดความจริง คือต้องพูดความจริงว่าข้อเสนอของคณะนิติราษฎร์เนี่ยซึ่งสามารถดูได้จากเว็บไซต์จากข้อเท็จจริง ซึ่งมันไม่ได้มีเนื้อหาอะไรเขาปกป้องสถาบัน เพราะเขาเห็นว่าถ้ายิ่งเอาสถาบันมาเป็นเครื่องมือทำลายทางการเมืองทำลายปฏิปักษ์ทางการเมืองยิ่งเป็นการทำลายสถาบัน เพราะฉะนั้นเขาเป็นคนหนุ่มที่มีเจตนาดีกับบ้านเมืองแต่ถูกผลักไส ให้เป็นคนร้ายเหมือนกับที่พรรคประชาธิปัตย์เคยทำกับดรปรีดีพนมยงค์ วันนี้ลูกหลานของเขาคนเหล่านี้เป็นลูกหลานอาจารย์ปรีดียังไปทำกับเขาแบบนั้นซ้ำอยู่ได้ นะครับเพราะฉะนั้นผมมีจุดยืนชัดเจนว่าว่าจุดยืนของเราก็ยืนอย่างนี้นะครับนิติราษฎร์เขาก็ยืนของเขาเคารพความอิสระซึ่งกันและกัน ไม่มีอะไรจะจะไปถอยหนีอะไรเด็ดขาด
คุณจตุพรค่ะ ถ้าเกิดธรรมศาสตร์เขาไม่ออกมาแสดงอะไรหรือว่าพูดอะไรให้ชัดอย่างที่คุณจตุพรอยากให้เขาพูด เพียงแต่เขาออกมาห้ามปรามว่าอย่ามาใช้ธรรมศาสตร์เคลื่อนไหวล่ะฮะ
คือคุณ คุณสมคิดเลิศไพฑูรย์เนี่ยยิ่งจะต้องระมัดระวัง เพราะจุดยืนธรรมศาสตร์คือจุดยืนประชาธิปไตย การที่คุณสมคิดไปเป็น เป็นกรรมการร่างรัฐธรรมนูญสสรให้กับคณะรัฐประหารนั้น ความจริงนั้นก็สร้างความด่างพร้อยกับธรรมศาสตร์อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเมื่อผู้ใต้บังคับบัญชาและเป็นคนธรรมศาสตร์ เขาได้นำเสนอนะครับในประเด็นมาตรานี้และคนบิดเบือนหน้าที่ของผู้บังคับบัญชาและความเป็นคนธรรมศาสตร์จะต้องทำความจริงให้ปรากฏว่าข้อเท็จจริงหาเป็นเช่นนั้นไม่ ทั้งในหัวหน้าทั้งในตำแหน่งหัวหน้าและในฐานะตำแหน่งที่เป็นคนธรรมศาสตร์ ที่เรียกว่าประชาคมธรรมศาสตร์ที่ว่าประชาธิปไตยในธรรมศาสตร์ทุกตารางนิ้วนะครับที่คนแต่ละยุคแต่ละสมัยนะครับที่ได้พูดผ่านมานั้นอธิการคนนี้จะรักษาเอาไว้หรือเปล่า
ฟังคำพูดนะคะของนายจตุพรพรหมพันธ์ดังกล่าวแล้วนะคะก็ต้องพิจารณากันต่อละค่ะที่ความในใจสุดท้ายจากบทความที่มีชื่อนะคะของคนเสื้อแดงคนหนึ่งถึงจตุพรพรหมพันธ์ค่ะนั่นก็คือนายบุรพาพินิจนะคะที่บทความบทความนี้ได้ถูกเผยแพร่ออกมาในเว็บไซต์ของคนเสื้อแดงค่ะอย่างไทยอีนิวส์ เนื้อหานะคะมีดังนี้ค่ะ ฟังจตุพรจัดรายการชูธงและการแถลงข่าวครั้งล่าสุดแล้วยังวนเวียนอยู่แต่กับประเด็น หนึ่ง ขอให้นิติราษฎร์หยุดการเคลื่อนไหวเพื่อไม่ให้เกิดเงื่อนไขการทำรัฐประหาร สอง ถึงเดินหน้าต่อไปก็ไม่มีทางสำเร็จได้เพราะไม่มีสสหรือสวคนไหนจะกล้ายกมือโหวตให้ในสภาแม้แต่คนเดียวแม้แต่หัวหมูทะลวงฟันที่ไม่เคยกลัวสิ่งใดแม้แต่ความตาย หนึ่ง ที่ท่านจตุพรมาขอร้องให้นิติราษฎร์หยุดการเคลื่อนไหวเพื่อหยุดเงื่อนไขการปฏิวัตินั้นนึกหรือครับว่าถ้าไม่มีเรื่องนี้แล้วเขาจะไม่หาเรื่องอื่นมาหาเรื่องปฏิวัติรัฐบาลของท่านได้ สอง ที่จตุพรบอกว่าไม่มีใครกล้ายกมือโหวตให้กฎหมายข้อนี้แม้แต่คนเดียวแม้แต่หัวหมูทะลวงฟันที่ไม่เคยกลัวหน้าอินหน้าพรหมแบบจตุพรและอุดมการณ์ที่ท่านและพรรคพวกพร่ำเพรื่อวันละสามเวลาหลังอาหารและก่อนนอนให้พวกเราเสื้อแดงต้องออกมาไปเจ็บไปตายแทนพวกท่านที่ว่าจะต่อสู้เพื่อความเสมอภาคภราดรภาพและความเท่าเทียมกันของคนไทยทุกคนและสิ่งที่กลุ่มนิติราษฎร์เคลื่อนไหวทั้งหมดมันตอบโจทย์ได้ทุกข้อสำหรับที่พวกเราเสียเลือดเสียเนื้อต่อสู้กันมาแล้วทำไมท่านไม่ร่วมสู้ไปกับนิติราษฎร์ซึ่งเป็นสิ่งที่ควรจะทำที่สุดในตอนนี้ ความห้าวความกล้าความบ้าบิ่นไม่กลัวตายของจตุพรพรหมพันธ์คนเดิมมันหายไปไหนหมดคนเราเมื่อถึงคราวต่อสู้มันก็ต้องดับเครื่องใส่ใส่ช้างชนให้มันรู้ดีรู้ชั่วกันไป สาม แทนที่จะมัวกลัวซ้ายกลัวขวาว่าจะโดนปฏิวัติก็ในเมื่อพวกท่านมีอำนาจรัฐอยู่ในมือแล้วทำไมถึงไม่หาทางป้องกันหรือว่าหยุดยั้งมันล่ะครับ มัวแต่มาเกรงใจหรือว่าเกี้ยเสียกับหอกข้างแคร่ที่คิดจะปฏิวัติท่านอยู่ทำไม ผบ.ทบ.ถ้าไม่เป็นที่น่าไว้วางใจก็ย้ายสิครับนายกมีอำนาจย้ายจะรอให้เขาปฏิวัติเสียก่อนแล้วค่อยมาสั่งปลดกลางอากาศเหมือนตอนทักษิณสั่งปลดสนธิ สี่ หัวหมูทะลวงฟันอย่างท่านจตุพรจะออกมาทำหน้าซีดปากสั่นและล้าละลังกลัวการปฏิวัติที่เสียภาพลักษณ์ก็ทำไมไม่ยกมืออธิษฐานให้มันรีบปฏิวัติไวๆทุกอย่างจะได้จบลงไปในคราวเดียวไม่ต้องเหนื่อยกันหลายครั้งเหมือนที่ท่านเคยพร่ำบ่นพอจตุพรได้เป็นสสแล้วความรู้สึกนึกคิดแบบนั้นอาจจะหายไปแต่พี่น้องคนเสื้อแดงทุกคนเขาไม่ได้หายตามไปด้วยแต่ยังหนักแน่นและยิ่งเข้มข้นรอให้มันเขี่ยลูกถ้าเริ่มเขี่ยเมื่อไหร่รับรองได้บิวตี้ฟูลกันแน่นอน สุดท้ายที่อยากฝากเตือนให้รู้สำนึกที่จตุพรและณัฐวุฒิได้รับความรักความศรัทธาและการอุ้มชูจากพี่น้องเสื้อแดงก็เพราะที่ปากบอกว่าความใจสู้ไม่กลัวเกรงต่อสิ่งใดและไม่ละทิ้งมวลชนไม่เช่นนั้นท่านก็จะไม่ต่างอะไรไปกับวีระหรือวิสาที่ได้ตายไปจากใจของคนเสื้อแดงหมดแล้วและการออกมาลอยแพแถมยังแอบกระทืบซ้ำคณะนิติราษฎร์นั้นมันคือการทรยศต่ออุดมการณ์ในการต่อสู้ของพี่น้องเสื้อแดงทั้งหมดเพราะทุกข้อที่อาจารย์นิติราษฎร์คิดและเขียนออกมามันคือความต้องการและความในใจของคนเสื้อแดงทั้งนั้นจะพูดว่านิติราษฎร์พูดและเขียนออกมาแทนใจคนเสื้อแดงทั้งหมดก็ว่าได้อยากรู้เหมือนกันว่าถ้าตอนนี้นิติราษฎร์ถูกบีบให้ต้องตั้งพรรคการเมืองเพื่อขับเคลื่อนข้อเสนอให้กลายเป็นจริงเพราะสสเพื่อไทยไม่เอาด้วยในการเลือกตั้งครั้งหน้าสสเพื่อไทยที่สุดแสนจะปากดีในวันนี้จะได้กลับมาเป็นสสที่เคารพสักกี่คนกูคือไพร่แต่ไม่ใช่ทาสนี่แหละค่ะท่านผู้ชมคะนี่คืออารมณ์นะคะความรู้สึกของคนเสื้อแดงค่ะที่ได้ออกมาตั้งข้อสังเกตถึงท่าทีที่เปลี่ยนแปลงไปนะคะของแกนนำนปชคนสำคัญจึงนายจตุพรพรหมพันธ์พร้อมกับนะคะมีการทวงถามถึงอุดมการณ์การต่อสู้นะคะภายหลังจากที่ได้รับการปูนบำเหน็จให้เป็นสสภายหลังการชุมนุมต่อสู้ทางการเมืองเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ที่ได้แลกมานะคะกับการบาดเจ็บล้มตายของเจ้าหน้าที่และประชาชนเป็นจำนวนมากค่ะพักกันอีกสักครู่หนึ่งค่ะ
เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก